เปิดใจ จักรกริช พาละพล สองนัดสองประตู จักรกริชเปิดใจซัดต่อเนื่องจากแข้งทีสองสู่ทีมชาติไทยแนวรุกขอนแก่นยูเปิดใจโชว์ฟอร์มเยี่ยมเป็นเกมที่สองติดต่อกัน ยกเครดิตเพื่อนร่วมทีมมีส่วนช่วยให้ทำประตูได้ต่อเนื่อง จักรกริช พาละพลแนวรุกทีมชาติไทย รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีให้เครดิตเพื่อนร่วมทีมที่มีส่วนช่วยให้เขาทำประตูได้ในเกมถล่ม สปป.ลาว สามถึงศูนย์ ศึกชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมาแข้งวัย ยี่สิบสอง ปีย้ายจากแกรนด์อันดามันระนอง ยูไนเต็ดทีมในรีโว่ไทยลีกสองมาอยู่กับขอนแก่นยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด และได้รับโอกาสลงสนามในรีโว่ไทยลีก แปด เกมก่อนจะมีชื่อติด ยี่สิบสาม คนสุดท้ายติดทีมชาติไทยลุยศึกชิงแชมป์เอเชีย ยู ยี่สิบสาม รอบคัดเลือกที่มองโกเลียเป็นครั้งแรก จีโอ โชว์ฟอร์มยอดเยี่ยมทั้งสองนัดที่ลงสนามเมื่อยิงช่วยช้างศึกเสมอกับมองโกเลีย หนึ่งถึงหนึ่ง ก่อนที่ล่าสุดจะยิงต่อเนื่องเป็นลูกที่สองพาทีมชาติเอาชนะลาว สามถึงศูนย์ ขยับขึ้นไปรั้งรองจากฝูงกลุ่มเจณขณะนี้ เกมวันนี้ยอมว่าครึ่งแรกค่อนข้างอึดอัด เพราะว่าเราต่อบอลเซตบอลกันได้ไม่ดียังมีจังหวะขาดขาดเกินเกินให้เห็น จักรกริชให้สัมภาษณ์ ส่วนการยิงประตูในนามทีมชาติได้ต่อเนื่องเป็นเกมที่สองนั้น ก็รู้สึกปลดล็อกแต่ก็ต้องยกเครดิตให้เพื่อนร่วมทีมด้วย ที่ช่วยกันเล่นช่วยกันทำจนได้ประตูนี้มา อ่านบทความต่อด้านล่าง ส่วนตัวคิดว่ายังมีอะไรที่ต้องปรับปรุงแก้ไขอีกมาก ยังมีจังหวะขาดขาดเกินเกินยังไม่ลงตัวเท่าที่ควร เกมกับมาเลเซียต้องเต็มร้อยแน่นอนครับ เนื่องจากทุกคนกำลังมั่นใจเราได้ดูฟอร์มทีมชาติมาเลเซียมาบ้างแล้ว มีการต่อบอลเซตบอลได้ดี ซึ่งไม่สามารถประมาทได้ต้องทำให้เต็มที่ โปรแกรมนัดต่อไปทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีจะทำการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีรอบคัดเลือกกลุ่มเจ นัดสุดท้ายพบกับมาเลเซียในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา ตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่องวัน สามสิบเอ็ด และ เอ ไอ เอส Play ซี อาร์ Go Thailand เครื่องหมายสี่เหลี่ยมเพจฟุตบอลและทีมชาติไทย